อี พี วันนี้นะคะก็คือ อี พี ที่ หก ค่ะ พี่อยากที่จะแบ่งปันมาว่าจัดส่งแบบ Free Shipping แต่โดน Negative Feedback ควรแก้ไขอย่างไรดีคะ ว้าว จริงๆแล้วนะคะ วันนี้เนี่ย อี พี ที่ หก เนี่ย เป็น อี พี ที่เกิดกับพี่เอเองนะคะ น้องๆ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ น้องๆ ก็คือเสาร์อาทิตย์นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย พี่เอโดน Negative Feedback จากลูกค้านะคะ เป็นลูกค้าชาวฝรั่งเศส ลูกค้าคนนี้เนี่ยเขาซื้อสินค้าในร้านของพี่เอนะคะ ตัวของลูกค้าเองเนี่ยมี positive feedback แค่เพียงสอง สอง feedback เท่านั้นเอง ซึ่ง หนึ่ง ใน สอง เนี่ยก็คือจากที่พี่เอให้ positive feedback เขาตอนที่เขาซื้อสินค้าในร้านของพี่เอนะคะ และพอเมื่อพี่เอจะส่งสินค้าเรียบร้อยแล้วไปที่ประเทศฝรั่งเศส สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าลูกค้านะคะ ลูกค้าคนนี้เนี่ยเขาได้รับสินค้าเรียบร้อยแล้ว เขาเนี่ยให้ negative feedback พี่เอค่ะ ว้าว ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้น โดยที่รายการขายทีนี้นะคะ พี่เอจัดส่งแบบ Free Shipping แต่พี่เอกลับโดน negative feedback ฉะนั้นถ้าใครเจอเหตุการณ์เหมือนกับพี่เอนะคะ แล้วเราเนี่ยจะส่งสินค้าแบบ Free Shipping เราจะมีวิธีการแก้ไขที่เราโดน negative feedback เนี่ยอย่างไรบ้าง พี่เอให้คำแนะนำกับน้องๆนะคะ ด้วยกัน สี่ ข้อค่ะนะคะ ถ้าวันนี้น้องส่งสินค้าแบบ Free Shipping นะคะ แล้วลูกค้าเนี่ยให้ negative feedback ลูกค้าได้รับสินค้าเรียบร้อย สินค้าไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่โดน negative feedback นะคะ เรามาดูน้องๆยังไม่ต้องตกใจนะคะ ทุกอย่างมีทางแก้ไขค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เวลาเราจะแก้ไขเนี่ย เราจะต้องดูก่อนว่า negative feedback ที่ลูกค้าให้กับเราเนี่ย เกิดจากสาเหตุอะไร อ่า พี่เอก็ไปเช็คในรายการขายนะคะ ปรากฏว่าพี่เอไปเช็คที่ตรง tracking number ก่อนว่า tracking number เนี่ย status สถานะในการจัดส่งเนี่ยเรียบร้อยไหม ปรากฏสถานะในการจัดส่งก็คือเรียบร้อยถูกต้องลูกค้ารับสินค้าเรียบร้อยแล้ว พี่เอก็ไปทำยังไงต่อ พอพี่เอรู้แล้วว่าการจัดส่งเนี่ยมันจบ มัน มันจบเรียบร้อย smooth เรียบร้อยนะคะ พี่เอก็ไปอ่านในตัวของ feedback ค่ะว่าทำไมสาเหตุอะไรที่เขาถึงให้ negative feedback พี่เอมา ปรากฏว่าเขาพิมพ์ข้อความมาเลยขึ้นแบบนี้ให้น้องๆดูนะคะ ตึ้ง ข้อความนี้เนี่ยพี่เอ copy ข้อความแล้วไปแปลใน Google Translate ผลก็คือว่าเขาได้รับเรียบร้อยแล้ว แต่เขาโดนเสียภาษีนำเข้า ยี่สิบ ยูโร เขาเลยไม่พอใจค่ะว่าเขาซื้อสินค้ากับพี่เอแบบ Free Shipping แต่ทำไมเขาต้องเสียภาษีนำเข้าของรายการสินค้าชิ้นนี้ ยี่สิบ ยูโร เมื่อเขาไม่พอใจนะคะที่เขาต้องเสียภาษีนำเข้า เขาจึงให้ Negative Feedback กับพี่เอ ฉะนั้นทุกครั้งอะค่ะ เวลาเราจะส่งสินค้าเรียบร้อย แล้วลูกค้าเกิดไม่พอใจแล้วให้ Negative Feedback พี่อยากให้น้องๆใจเย็นๆนะคะ อ่านข้อความแล้วรอก่อนค่ะ ทำไมถึงต้องให้รอ อยากให้น้องๆเนี่ยรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรอไปก่อน เพราะขณะที่ลูกค้ากำลังให้ Negative Feedback เราเนี่ย เขาจะให้เราด้วยอารมณ์ของความโกรธ ถ้าเราไปแก้ไขเลยในตอนนั้นเนี่ย มันจะส่งผลให้มันเกิดการแก้ไขที่มันอาจจะไม่ได้ตรงจุด หรืออาจจะไม่ได้รับการแก้ไขในส่วน Negative Feedback ฉะนั้นพี่เอเลยอยากให้น้องๆรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ สี่สิบแปด ชั่วโมง เนื่องจากรายการขายรายการนี้นะคะ ลูกค้าให้ Negative พี่เอในวันเสาร์ ฉะนั้นพี่เอจึงรอเสาร์อาทิตย์ค่ะ พี่เอจึงรอเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ แล้วพี่เอทำยังไง พี่เอรู้แล้วว่า Negative Feedback ที่เกิดขึ้น พี่เอไม่ได้เป็นคนผิดนะคะ พี่เอไม่ได้เป็นคนผิด ลูกค้าเขาให้ Negative จากการที่เขาไม่พอใจที่เขาโดนเรียกเก็บภาษีนำเข้านะคะ แล้วเราจะแก้ไขอย่างไรไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่หนึ่งเรารู้แล้วนะคะว่าเราโดน Negative Feedback เรื่องอะไรนะคะ เราก็จะต้องไปแก้ไขให้ตรงจุดในสิ่งที่เราเจอ เรื่องที่สองนะคะ สเต็ปที่สองต่อไปก็คือวันจันทร์นะคะ พี่เอทำการโทรหา eBay ค่ะ โทรหา Customer Service ของ eBay นะคะ โทรไปเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า Call Center ของ eBay นะคะ จะอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ฉะนั้นเราจะโทรนะคะ ซึ่งพูดเป็นภาษาไทยได้นะคะ เราจะโทรได้ก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา เก้าโมงเช้า เวลาในประเทศไทยนะ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ วันจันทร์เนี่ย เนื่องจากพี่จะโทรบ่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงเช้าอาจจะมีพี่น้องเรา eBay Seller เนี่ยโทรปรึกษาเยอะนะคะ พี่ก็จะโทรไปช่วงบ่าย พี่เอก็แจ้ง eBay นะคะว่าพี่เอเจอ Negative Feedback เคสนี้มา eBay จะช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่เออย่างไรบ้าง โดยพี่เอเนี่ยได้ทำการจัดส่งแบบ Free Shipping แต่ลูกค้าเนี่ยมี feedback positive feedback แค่เพียงสอง feedback เท่านั้นเอง เขาเลยไม่เข้าใจกระบวนการเรื่องของการเสียภาษีนำเข้า ซึ่งการเสียภาษีอะค่ะ เวลาลูกค้าซื้อของจากต่างประเทศ หรือแม้แต่ตัวเราเอง เราซื้อสินค้าจากต่างประเทศ ไม่ว่าเราจะซื้อสินค้าจาก eBay เราซื้อสินค้าจาก Amazon อย่างในเมืองไทยเราก็ต้องรู้นะคะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราซื้อสินค้าเกิน สองพันห้าร้อย บาท ในสินค้าของเราที่เราซื้อจากต่างประเทศจะมีการสุ่มตรวจ แล้วเวลาศุลกากรเขาสุ่มตรวจ เขาก็จะประเมินราคาจากตัวสินค้านั้นนะคะว่ามูลค่าเกินไปเท่าไหร่ แล้วเราจะต้องเสียภาษีนำเข้ากี่กี่บาทนะคะ คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของราคาขายที่เขียนบน ซี เอ็น ยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ ฉะนั้นตัวเราเองเป็นทั้งผู้ขายบน eBay เราก็จะต้องรู้ข้อมูลพวกนี้ด้วยนะคะ แล้วพี่เอก็อธิบายให้เจ้าหน้าที่ของ eBay รับทราบนะคะว่าคนขาย feedback ยังไง คนขายอยู่ประเทศฝรั่งเศสนะ แล้วเขาให้ negative พี่เอโดยการที่เขาไม่พอใจที่เขาโดนเสียภาษี ยี่สิบ ยูโร eBay พอจะช่วยแก้ไข negative feedback ให้กับพี่เอได้ไหม ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ eBay ก็ดู process ดูดูขั้นตอนการจะส่งสินค้าของพี่เอจะส่งแบบเอ่อลงทะเบียนนะคะ ก็จะส่งเรียบร้อยลูกค้ารับเรียบร้อย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกค้าเนี่ยเข้าใจผิดว่าเมื่อพี่เอจะส่งแบบ Free Shipping ทุกอย่างจึงต้องฟรีหมดไง ลูกค้าจึงไม่เข้าใจว่าเวลาการเสียเอ่อการการโดนเสียภาษีนำเข้าเนี่ยเขาเข้าใจว่าพี่เอเนี่ยต้องเป็นคนรับผิดชอบในการเสียตรงนั้นนะคะ เขาไม่เข้าใจ แต่ eBay เนี่ยเขาก็ช่วยพี่เอในการแก้ไขนะคะ แก้ไขด้วยการลบ negative feedback ในรายการชิ้นนี้ที่ลูกค้าให้ negative กับพี่เอได้ค่ะ ว้าว ก็โล่งอกไปเลยนะคะ ฉะนั้นพี่ถึงบอกก่อนว่าเวลาเมื่อไหร่ก็ตามเราเจอ negative feedback นะคะ เราต้องมาเช็คข้อแรก เช็คก่อนว่า negative ที่เกิดขึ้นเกิดจากสาเหตุอะไร ข้อที่สอง โทรติดต่อ eBay นะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ eBay ช่วยแก้ไขเหมือนเป็นเพื่อนที่ปรึกษากับเราอะค่ะ ว่าเราจะควรแก้ไขอย่างไร eBay ช่วยเราได้อย่างไรนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามก็คือว่าเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด พี่ต้องบอกก่อนว่าเคสนี้เนี่ย buyer นะคะ มี feedback แค่เพียงสอง ฉะนั้นเขาอาจยังจะไม่รู้กระบวนการหรือรู้ขั้นตอนของการซื้อสินค้าจากต่างประเทศนะคะ เขาอาจจะไม่รู้ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเมื่อเรา ตั้งรายการขายของเราแบบ Free Shipping อะค่ะ ตัวของ description นะคะ ในรายการขายของเรา เราต้องมีการระบุเจาะจงด้วยนะคะ ข้อที่ สาม คือเราจะต้องระบุเจาะจงใน description ค่ะว่าเราต้องเพิ่มรายละเอียดไปว่าเราจะส่งแบบลงทะเบียน Free Shipping แต่เราไม่รับผิดชอบนะคะ การเสียการสุ่มตรวจของการจ่ายการเสียภาษีนำเข้าของรายการสินค้าชิ้นนั้นๆ คือเราระบุให้กับลูกค้าให้ชัดเจนเลยนะคะว่าผู้ที่รับผิดชอบในการเสียเงินนะคะ จากการสุ่มตรวจเรื่องของการเสียสินค้านำเข้าเนี่ย ผู้ที่รับผิดชอบในการจ่ายคือ buyer คือลูกค้าเองนะคะ เราต้องใส่รายละเอียดเจาะจงอธิบายกับลูกค้าให้เข้าใจนะคะว่าคนที่รับผิดชอบในการจ่ายเสียเงิน การเสียเงินภาษีนำเข้าคือ buyer เองนะคะ พอเราอธิบายใน description เรียบร้อยนะ พี่เอจะบอกเลยว่าเวลาลูกค้าเกิดให้ negative feedback กับเรานะคะ และถ้าใน description เรามีการระบุแบบนี้ชัดเจน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ eBay จะสามารถช่วยปัญหาเราแก้ไข negative feedback เป็น positive ได้ค่ะ เขาจะแก้ไขให้เราได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตัวเรา seller เราเขียนใน description อย่างชัดเจนแล้วว่าคนที่จ่ายภาษีนำเข้าคือ buyer ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตาม buyer เขาไม่ได้อ่านรายละเอียดใน description ฉะนั้นเขาไม่สามารถที่จะให้ negative feedback กับเราได้ หรือถ้าเขาให้ negative feedback กับเรานะคะ eBay ก็จะช่วยในการแก้ไขปัญหาเคสนี้กับเราได้ เพราะตัวเรารอบคอบในการที่เราใส่ข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ รอบคอบยังไม่พอนะ สิ่งที่สำคัญในข้อที่สี่คือทุกทุกครั้งค่ะน้องๆ เมื่อไหร่ก็ตามน้องๆขายสินค้าได้นะคะ แล้วเกิดลูกค้าน่ารักมากๆเลย เราจะส่งแบบ Free Shipping ใช่ไหม พี่เอพูดใน อี พี ที่ห้าแล้ว เราจะส่งแบบ Free Shipping จะส่งผลให้ลูกค้าของเราเลือกรายการสินค้าในร้านของเราลง shelf ปุ๊บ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  เยอะเลยค่ะ ห้า รายการ หก รายการ สิบ รายการ ลงในตะกร้าแล้วจัดการจ่ายเงินทันที เพราะเราส่งแบบ Free Shipping ใช่ไหมคะ ส่งผลให้เวลาเราไป process ในการปริ้นเอกสารนะคะ ใน ซี เอ็น ยี่สิบสอง ในระบบของ eBay C-Pass มันจะมีรายการมาเต็มเลยใช่ไหม สิบ รายการ ปรากฏว่ารายการสินค้าชิ้นนี้ยอด total รวมกันมันคือร้อยเหรียญสมมุตินะ ยอด total รวมกัน หนึ่งร้อย เหรียญ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่เอยังไม่ปริ้น ซี เอ็น ยี่สิบสอง ก่อนนะคะ แต่พี่เอจะทำการส่งข้อความใน Message หาลูกค้าค่ะว่า พี่เอจะช่วยลูกค้าในการเสียภาษีนำเข้า โดยการปรับราคาใน ซี เอ็น ยี่สิบสอง จาก หนึ่งร้อย เหรียญเป็น ห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ เพื่อให้ลูกค้าไม่โดนเสียภาษีนำเข้า พี่เอจะพิมพ์ Message หาลูกค้าก่อนที่จะปริ้น ซี เอ็น ยี่สิบสอง ค่ะ พอพี่เอ Message หาลูกค้าเรียบร้อยนะ ลูกค้าจะตอบกลับมาหาพี่เอทันทีว่า thank you เมื่อไหร่ก็ตามลูกค้าตอบกลับมาว่า thank you เราถึงจะดำเนินการในการปริ้น ซี เอ็น ยี่สิบสอง ออกมา แล้วใน ซี เอ็น ยี่สิบสอง เราก็แก้ไขราคาเป็น ห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ เพื่อไม่ให้ลูกค้าโดนเสียภาษีนำเข้านะคะ ไม่ให้ลูกค้าโดนจ่ายเงินเสียภาษีนั่นเอง พอเราปริ้นออกมาเรียบร้อยก็จบ เราก็ไปส่งสินค้าของลูกค้าได้เลย จบกระบวนการ process ฉะนั้นเพจทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า การจัดส่งสินค้าแบบ Free Shipping นะคะ เราจะโดนแน่ๆเลย น้องๆอาจจะอาจจะต้องมีอ่ะสักเคสหนึ่งที่จะโดน Negative Feedback นะคะ เนื่องจากการโดนที่ที่เราที่ที่มันไม่ใช่สาเหตุจากตัวเรา แต่อาจจะเป็นที่ลูกค้าเป็นคนใหม่นะคะ ที่เขาไม่รู้ อย่างที่สอง สินค้าชิ้นนั้นอาจจะโดนสุ่มตรวจจากศุลกากร แล้วลูกค้าจึงโดนการเสียภาษีนำเข้า ฉะนั้นวิธีในการแก้ไขปัญหาเพื่อไม่ให้เราโดน negative feedback นะคะ จากการที่เราจะส่งสินค้าแบบ free shipping ทวนนะคะ มี สี่ ข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่ง เราต้องรู้สาเหตุก่อนค่ะว่าการที่ลูกค้าให้ negative feedback เกิดจากสาเหตุอะไร ข้อที่สอง ติดต่อ eBay นะคะ เพื่อที่จะให้รู้ว่า eBay ช่วยเหลือเราแก้ปัญหาของเราอย่างไรนะคะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือว่าเราจะต้องใส่ใจเขียนรายละเอียดให้ชัดเจนใน description ว่าผู้ที่จ่ายเงินเสียภาษีนำเข้าคือ buyer ผู้ที่รับผิดชอบในการเสียภาษีเนี่ยคือ buyer และข้อที่สี่ เราช่วยลูกค้าค่ะ ในการช่วยปรับราคาเขียนในราคาใน ซี เอ็น ยี่สิบสอง ให้กับลูกค้า ให้ชัดเจนช่วยลูกค้าในการประหยัดเงินในการเสียภาษีนำเข้านั่นเองนะคะใน ซี เอ็น ยี่สิบสอง เพเชื่อว่าถ้าน้องๆปรับกลยุทธ์ทุกอย่างนะคะ และแก้ไขข้อมูลเหล่านี้ได้ทั้ง สี่ ข้อ น้องๆก็จะไม่โดน Negative Feedback บน eBay ค่ะ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ขอให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จในการขายของบน eBay ค่ะ ขอบคุณน้องๆมากค่ะ สวัสดีค่ะ